ถ้าพร้อมแล้วครับผมขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพวกเขา7คนสุดท้ายจากเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว หมายเลขหนึ่งสาวน้อยเสียงสายเชื้อสายจีนอเมริกันดีดิลิเลียนอัลฟอร์ด หมายเลขสองละอ่อนเหนือเชียงใหม่หัวใจเป็นเสียงเพลงอ้นกรกฎตุ่นแก้ว หมายเลขสามลูกครึ่งญี่ปุ่นรูปหล่อท้องไม่เป็นบูนธัญบูรณ์วงวาสิน หมายเลขสี่ไอ้หนุ่มออสซี่หัวใจไทยสไตล์อีสานคริสโตเฟอร์เชฟ หมายเลขห้าสาวน้อยหน้าคมที่คุณจะชื่นชมในความสามารถแบมบี้สิรินโสพิศ Pachimsawat หมายเลขเจ็ดหนุ่มลำปางร่างใหญ่ใจสู้ดิวณัฐพงษ์พรหมสิงห์ และหมายเลข8หนุ่มที่เล่นอารมณ์ดีเสียงมีเสน่ห์ตั้มวราวุธโพยิ้ม
เอาละครับเรามาทบทวนผลคะแนนกลางสัปดาห์ของผู้แข่งขันทั้ง 7 คนนะครับอันดับที่ 1 ได้ไป 34.53% BamBi ครับ อันดับที่ 2 นะครับ 14.52% นะครับบูน อันดับที่ 3 ได้ไป 12.63% นะครับอ้นครับ และอันดับที่ 4 ได้ไป 12.42% ตั้มครับ และอันดับที่ 5 ได้ไป 9.35% คริสครับ และ 2 อันดับสุดท้ายนะครับมีคะแนนสะสมรวมกัน 16.55% นะครับนั่นก็คือดีและดิวนั่นเองครับ ซึ่งผมต้องขออนุญาตที่จะไม่ประกาศนะครับว่าใครได้คะแนนสะสมคนละเท่าไหร่นะครับ
ครับผมคะแนนสะสมกลางสัปดาห์ยังไม่ถือเป็นที่สิ้นสุดนะฮะและคะแนนก็มีการพลิกผันอยู่ตลอดเวลาคุณผู้ชมสามารถร่วมตัดสินได้ครับว่าพรุ่งนี้ใครจะได้ไปต่อเป็น 6 คนสุดท้ายผ่านทางการโหวตทาง SMS นะครับพิมพ์เครื่องหมายดอกจานตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบและส่งมาที่ 4242899 หรือกดดอกจัน 4930 ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันหลังจากนั้นกดโทรออกและช่องทางใหม่ครับกับแอปพลิเคชัน The Star 9 ที่ทำให้คุณสามารถโหวตได้อย่างรวดเร็วทางสมาร์ทโฟนของคุณครับ
และช่วงหน้าเราจะกลับมาพร้อมกับโจทย์เพลงร็อกนะฮะรับรองว่ามันแน่นอนติดตามในช่วงหน้ากับ The Star ค้นฟ้าคว้าดาว